สวัสดีค่ะ มาวาด Mandala กันกับครูผึ้งค่ะ ใน Mandala พาฟินค่ะทุกคน คิดว่าจะไลฟ์ไม่ได้แล้วนะวันนี้ มาแล้วมาแล้ว อ่า วันนี้ใครพร้อมนะคะ วันนี้มาไวค่ะ ทุกคนมาไวกว่าปกติเนาะ ก็เตรียมกระดาษปากกาค่ะ กับวันนี้ในหัวข้อทุกๆเส้นมีเรื่องเล่านะคะ ผ่านการสังเกตค่ะ เรามาวาด Mandala ด้วยกันนะคะ ทุกคน ใครพร้อมมานะคะ คิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหมคะ คิดถึงก็มาค่ะ มาวาด Mandala ด้วยกัน ระหว่างนี้ขออนุญาตแชร์ก่อนนะ ขออนุญาตแชร์ก่อนค่ะ จริงๆพยายามไลฟ์กดไลฟ์มาตั้งแต่ช่วงประมาณสัก ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ <laughs> ไม่ผ่าน เออ โอเคละ มาแล้วค่ะ นึกว่าถ้าไม่ผ่านอีกก็จะเลิกละ <laughs> ในที่สุดก็ได้ไลฟ์แล้วค่ะ ใครพร้อมเตรียมกระดาษปากกามานะคะ ทุกคนมาวาดด้วยกันค่ะ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์ แชร์ไลฟ์นี้ออกไปก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ คิดถึงกันก็มาทักทายถามไทย <laughs> กันได้ค่ะทุกคน อยู่ระหว่างการแชร์ค่ะทุกคน เข้ามาแล้ว ทักทายค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะทุกคนค่ะ อืม โอเค แชร์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เจ็บ เสียงชัดเจนเนอะ <laughs> ไม่ไม่เช็คเสียงไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น โอเค มาวาด Mandala กันค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้วเนอะวันนี้ก็มาไลฟ์กันค่ะ มาสอนมาแบ่งปันดีกว่าวิธีการวาด Mandala ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนกับหัวข้อทุกๆเส้นนะคะ มันมีเรื่องเล่าของตัวเราเองนี่แหละค่ะ มันเป็นเส้นที่สะท้อนชีวิต เป็นเส้นที่บอกบทเรียนต่างๆกับเราค่ะ ใครพร้อมที่จะวาดไปด้วยกันนะ อันเนี้ยมาวาดมาแบ่งปันซึ่งกันและกันผ่านการสังเกตผ่านการรากลายเส้นค่ะ วันนี้พร้อมแล้วก็เตรียมกระดาษครูผึ้งอะนั่งว่านั่งทำเส้นโครงร่างไว้ระหว่างรอไลฟ์ค่ะ ว่ากดยังไงมันก็ไม่ไปค่ะ จนในที่สุดมันสำเร็จแล้ววันนี้ มาค่ะ อย่าลดระดับกล้องลงเนอะทุกคนก็จะเห็นกันแค่ช่วงต้นแล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะ ก็มาค่ะขออนุญาตลดระดับกล้องลงนะคะ เพื่อให้เราได้เห็น เห็นกระดาษเนอะเห็นกระดาษชัดเจนนะคะ เห็นกระดาษชัดเจนไหมนะ ทุกคนอาจจะเห็นกับหัวเล็กน้อยนะคะทุกคนอ่ะ วาดตามกันได้แหละครูเพิ่งเชื่อว่าทุกคนสามารถวาดตามกันได้เนอะอ่ะเห็นชัดเจนไหมจ๊ะ อ่ะ มาค่ะ พลังอาจจะ วันนี้ฝนฟ้าตกเนอะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะอ่าใครที่อยู่ในเขตน้ำท่วมก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ อ่า มาเราก็รอลุ้นกันอยู่เนอะ <laughs> มาวาด Mandala กันดีกว่าค่ะทุกคนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากแบบว่า มีการสังเกตจากรู้จักตัวเองก็มาครูเพิ่งแนะนำเนาะมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการในการรู้จักตัวเองจริงๆนะคะ หลังจากไม่ได้วาดหลายวันค่ะไม่ได้วาดหลายวันจริงจังค่ะทุกคนอ่ะมันก็ไม่พร้อมสักที น่าจะโอเคแหละนี่มาแล้ว โอเคมาทำก้นหอยก่อนเนาะในช่วงเริ่มต้นนะคะทุกคน ลากก้นหอยเห็นชัดเจนไหมคะลองค่อยๆลากก้นหอยออกไปเรื่อยๆพอใจเมื่อไหร่ก็ปิดวงจบอืมปิดวงจบเรียบร้อย ลองค่อยๆลากแล้วตาอยู่ที่ปลายปากกานะแล้วค่อยๆสังเกต กำหนดสังเกตกำหนดสังเกตมันจะอยู่อย่างนี้ค่ะทุกคนเราจะเข้าใจการลากเส้นอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจอะไรที่มันไม่ใช่มันคือบทเรียนทั้งนั้นเลยค่ะมันคือสิ่งที่เราอ่ะกำลังรู้จักตัวเอง เห็นไหมว่าบางครั้งเราหงุดหงิดเราอาจจะรู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยเราไม่ชอบเรารู้สึกหงุดหงิดอืมลองพาใจเข้าไปสังเกตดูค่ะ แค่ลากเส้นธรรมดาธรรมดาเนาะแล้วก็ ไปช้าๆค่ะทุกคน เห็นชัดเจนไหมนะ อืม ค่อยๆไปทีละเส้นทีละเส้นนะคะทุกคน อืม เห็นไหมว่ามันคือเส้นธรรมดาธรรมดาเลยค่ะแต่ทุกๆการลากเส้นลองกำหนดไปด้วยดูนะ เพื่อเราจะได้เข้าใจตัวเองค่ะทุกคน อันนี้ก็ขีดเส้นธรรมดา ขีดเส้นธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ ลองดูสิ พอมันลงด้วยปากกาเราอาจจะคิดเยอะว่าเฮ้ยมันจะสวยไหมนะมันจะใช่ไหมนะลองวิ่งอยู่ในรูของตัวเองค่ะ ลองวิ่งอยู่ในรูของตัวเองนะ แล้วค่อยๆผ่านการสังเกตไปเรื่อยๆค่ะ ลากเส้นตรงแล้วมันรู้สึกยังไง วาดเส้นโค้งแบบนี้แล้วมันไม่โค้งมันไม่ขนานกันรู้สึกยังไง มันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราเป็นยังไงนี่คือการสังเกตหมดเลยนะคะอารมณ์ความรู้สึกอะไรที่มันเลยจากความการสังเกตมันออกมาปรากฏที่กายเราอาจจะรู้สึกร้อนเกร็งกั้นลมหายใจอะไรก็แล้วแต่ นี่คือผ่านกระบวนการสังเกตค่ะทุกคน ครูเพิ่งเชื่อว่าทุกทุกคนที่มาเรียนหน้าเพจเนี่ยเรียนวาดตามกันไปเรื่อยๆอะค่ะครูเพิ่งเชื่อว่าถ้าคุณวาดตามวาดต่อเนื่องอะ เก้าสิบวันอะคุณจะได้อะไรกลับไปแน่ๆค่ะ ครูพึ่งก็ยังไม่ยอมเลิกเนาะ <laughs> เออก็ยังไม่ยอมเลิกค่ะก็ยังคงจะวาดต่อไปค่ะเออวาดมาหลายปีแล้วค่ะก็ยังคงอยากจะวาดต่อก็หวังว่ามันจะเป็นหนึ่งกำลังใจหนึ่งวิธีการให้ใครก็แล้วแต่นะที่เข้ามา เข้ามาเจอมาพบเจอคลิปมาพบเจอไลฟ์นี้แล้วก็มาเรียนรู้กันไปค่ะผ่านกระบวนการวาดนี่แหละค่ะ อันนี้ เหมือนปีกาเนาะ ลองมาดูกันสิ ลองดูสังเกตตัวเองค่ะลากลายเส้นแบบนี้เรากังวลเราอะไรเรามีความรู้สึกยังไง เราเห็นอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางค่ะมันคือการสังเกตทั้งสิ้นเลย กลัวไหม แค่ยอมรับมันคือภาพแล้วมันกำลังสะท้อนตัวเรามันคือวิธีการมันคือกระบวนการที่ทำให้เราเข้าไปเรียนรู้จากตัวเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือกระบวนการเพียงแต่ว่าเราจะเห็นมันเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมเราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะ อืม ก็ลองสังเกตใจดูครูเพิ่งเมื่อกี้เนี่ยสะดุดเห็นตัวเองว่าสะดุดจะว่าอย่างนี้จริงหรือเปล่านะ เอางี้จริงๆหรอมันไม่สุดเห็นการตัดสินของตัวเองเห็นการตัดสินที่เกิดขึ้นกับตัวเองว่ามันไม่สวยเห็นไหมมันเป็นออโต้ไพลอตมันเป็นอัตโนมัติของเรามากๆเลยค่ะแล้วพอเราดึงสติกลับมาทำให้มันช้าลงทำให้เราเห็นตัวเองชัดเจนขึ้นว่าเฮ้ยนี่ฉันกำลังตัดสินตัวเองอยู่ว่ามันไม่สวย คำว่ามันไม่สวยมันเกิดจากประสบการณ์ของเราเองค่ะที่เราผ่านประสบการณ์มาแล้วเราอะคุ้นชินกับการให้คะแนนอยู่กับการสวยหรือไม่สวยค่ะเราก็เลยตัดสินตัวเองแบบเร็วมากเร็วมากจริงๆค่ะมันเป็นเรื่องปกตินะมันเป็น เอ่อ มันเป็นนิสัยของเราแต่ดั้งเดิมที่ผ่านประสบการณ์การเรียนรู้มา เพราะนั้นมันถึงต้องมาฝึกให้รู้ให้เห็นความเคยชินต่างๆเหล่านี้ แล้วมันถึงจะแก้ได้ ถ้าหากว่าเราเห็นตัวเองชัดเจนนะคะ เราเห็นอะไรในตัวเราเองชัดเจน เราจะเห็นในเนี้ย ในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่ผู้คนเป็นได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรผิดหรือถูกใดๆเลยค่ะ มันมีแต่เพียงการสังเกตและการลงมือทำเท่านั้นเอง อยากทำแค่ไหนนะ อาจจะไม่ต้องวาดเหมือนครูผึ้งก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเติมแบบเนี้ย เติมลองเติมดูค่ะ มันไม่ได้มีอะไรผิดหรือถูกเลยนะ มันมีแต่เพียงลองทำไปตามใจเราค่ะว่าเฮ้ยเราอยากทำแบบเนี้ย ลองทำดูค่ะทุกคน อืม มา ต่อนะ ต่อนะ ข้างล่างเป็นแบบนี้แหละอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าอะ อันนี้ทำเส้นโค้งแบบนี้อะ เห็นเส้นโค้ง เส้นตรง อ่า ครบไหม วงกลม อ่ะ ลองสังเกตตัวเอง แล้วเรารู้สึกแบบไหน ในเส้นแบบไหน การลากของเราเป็นยังไง น้ำหนักมือเราเป็นยังไง เรารู้สึกว่าเราหายใจโฟอยู่ไหม ในระหว่างที่เราลากเส้นนี้ค่ะ ลองค่อยๆสังเกตเข้าไปดูตัวเองนะ อืม รู้สึกชอบจังเลยค่ะ <laughs> เออไม่ได้มาไลฟ์หลายวันจริงๆนะเนี่ย รู้สึกคิดถึงค่ะ อือฮึ นี่อ่ะ อันนี้ทำเป็นเส้นคู่ขนานนะคะ ลองสังเกตใจตัวเองดูนะ การทำเส้นคู่ขนานแบบนี้เรารู้สึกแบบไหนกันนะ อืม อ่ะ มันต้องลองดูใจตัวเองค่ะ บางครั้งมันอาจจะว่างเปล่า บางครั้งอาจเราอาจจะคิดอะไรบางอย่าง หรือเรากำลังตัดสิน ลองดู ลองดู มันคือการสังเกตค่ะ ถ้าทั้งวันวันนี้เราไม่ได้ยินเสียงข้างในตัวเราเลยค่ะ ลองสังเกตดูนะ ว่าพอมันอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย เราได้ยินเสียงตัวเอง ได้ยินเสียงข้างในเราบ้างไหมนะ อืม แล้วถ้ามันไม่ มันไม่ขนานกันเรารู้สึกแบบไหนบ้าง เออ อันนี้คือที่กำลังพูดอยู่นี่คือการสังเกตตัวเองนะคะ บางคนนะพอบอกให้สังเกตตัวเองก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย เราจะต้องสังเกตยังไงหรอ เนี่ยการลากลายเส้นแบบเนี้ย เรามีความมั่นใจ เราเห็นว่าเฮ้ย เนี่ยอย่างเห็นเลยไม่ตรงเส้น แต่เป็นการปรับให้มันได้อย่างเงี้ย รู้สึกยังไง โทษตัวเองอยู่หรือเปล่า ตัดสินยังไงกับตัวเองไหม เออ มันคือการ มันคือการเรียนรู้ดูเห็นตัวเองใช่ไหม อืม มันได้หมดถูกปะคะ ทำห้ากีบ ทำห้ากีบ รู้สึกว่าห่างหายจากสิ่งนี้ไปนานมากแล้วค่ะ คิดถึงค่ะ เออ เห็นไหม พื้นที่สังเกตใจค่ะทุกคน ใจมีพื้นที่ให้สังเกตจริงๆนะคะ หน้าที่เราอะค่ะ ทั้งวันเราอาจจะไม่ทันสังเกตแล้วก็ไม่เท่าทันเขาด้วย คิดอะไรบ้างก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าโกรธไปแล้ว หิวไปแล้ว หัวร้อนไปแล้ว อ่ะ ใจเย็นลงแล้ว เออ มันมีอยู่แค่นั้นล่ะค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดถูกอะไรนะ ทำไปวันละนิดค่ะ ครูเพิ่งเลิกเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตรเนาะ เพื่อจะให้วาดเสร็จโดยประมาณนะ โดยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็อยู่ด้วยกันไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรอกค่ะ เออ เพื่อให้เราทุกคนได้มีกำลังใจว่า โอ้ ฉันวาดเสร็จสำเร็จแล้วในวันนี้ เออ ง่ายๆใช่ไหม ใช่ค่ะ มันมีแค่นั้นแหละค่ะ ง่ายๆแค่นี้แหละ อืม พื้นที่ไม่พอรู้สึกยังไงคะ มันเป็นพื้นที่การสังเกตทั้งนั้นเลย มันขึ้นอยู่กับเราอะยอมที่จะสังเกตมันไหมเท่านั้นเองค่ะ อือฮึ อันนี้ขอทำเป็นโค้งอีกนะ ทำเป็นโค้งอีก อืม เดี๋ยวค่อยมาเติมลาย แล้วทำโค้งแบบนี้แล้วรู้สึกแบบไหน นี่กว่าเราจะวาดเสร็จครบวงครบแบบทุกชั้นทีละชั้นที่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เห็นอารมณ์เราไหมที่มันเปลี่ยนไปตามตามลวดลาย ตามความเอ่อที่เราได้ลงมือทำเนี่ย มันจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการเปลี่ยนความคิด หรือเรากำลังไหลอยู่กับความคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่แล้วเราไม่ทันสังเกตตัวเองว่า เฮ้ย ฉันกำลังอยู่กับความคิดนี้เท่านั้นนะ อืม ทันมันไหมอ่ะ นั่นแหละ มันคือการเท่าทันค่ะทุกคน กำลังไหลอยู่กับเรื่องเดียว คิดอยู่เรื่องเดียว หรือมันผ่านกระบวนการไปแล้วหลายเรื่อง ทันมันกี่เรื่องเอ่ย เออ อ่ะ นี่เห็นป่ะ นี่คือการสังเกต นี่คือการเข้าไปรู้จักตัวเองว่า อ๋อ บางครั้งเราบอกว่าเราไม่เครียด จริงๆนะ ครูพึ่งก็เป็น ไม่เครียดเลยค่ะ เออ ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่จริงๆเราเครียดค่ะนะ แต่เราไม่เห็นความเครียดนั้นค่ะ เราไม่เห็น แต่เราจะไม่เห็นอาการเกร็งอะไรอย่างเงี้ย เคยไหมเวลาเราไปหาหมอนวดอ่ะ แล้วเขานวด แล้วเขาบอกว่าคุณลูกค้าคะอย่าเกร็งค่ะ <laughs> ครูเพิ่งเป็น เขาบอกว่า เฮ้ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้เกร็งนะเธอ เออ แต่มันคือการเกร็ง อ่ะ นี่แหละ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่เท่าทัน เราก็ไม่รู้ค่ะว่าเราเกร็งค่ะ เห็นปะ เหมือนกันที่เราบอกว่าเราไม่เครียดค่ะ อืม มันมีผิดมีถูกไหม ไม่ได้ผิดไม่ถูก แต่เราไม่เห็นมันเท่านั้นเองค่ะ เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้เครียดนี่หว่า อืม มีแค่นั้นเอง ลองค่อยๆสังเกตนะ ตอนนี้อยู่ คือตอนเนี้ยที่รู้ก็คือว่า รู้ว่าอยากอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ อยู่ข้างในไปเรียบร้อย แต่ต้องออกมาคุยก่อน ว่าตอนนี้ต้องบอกตัวเองว่า เฮ้ย กำลังไลฟ์อยู่ว่ะ เฮ้ยเธอ ออกมาคุยกันก่อนเร็วอย่างนี้ เออ เป็นไหมบางครั้งเราอยากอยู่ในโลกส่วนตัวของเรา ครูพึ่งเป็นพวก introvert แบบ introvert จริงๆนะ <laughs> ไม่ พูดน้อย พูดไม่เก่งอย่างนี้ เออ เพราะนั้นจะชอบทำกิจกรรมอะไรที่แบบอยู่กับตัวเอง เออ ไม่ได้กิจกรรมที่เข้าร่วมกลุ่มนะ แต่อยู่กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แต่มันทำให้เราเห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้น และเข้าใจการเป็นของแต่ละคนมากขึ้นค่ะ อันนี้ขอเป็นแบบนี้ อันนี้นะ จากจุดตรงนี้ กำหนดค่ะ กำหนดว่าเราจะลาก ทำร่างมันไว้ก่อนก็ได้อะ จินตนาการเกิดขึ้นในจินตนาการหนึ่งครั้ง แล้วเกิดขึ้นจริงหนึ่งครั้งเนาะ อืม จริงๆก็มีคนบ่นคิดถึงว่าไม่มาไลฟ์ทั้งอาทิตย์เลยเป็นอะไรไหมนะ ไม่ได้เป็นอะไรนะจ๊ะ เกิดความรู้สึกขี้เกียจ <laughs> เออ เห็นไหม แค่เพียงรู้สึกว่าอยากมาแบ่งปันค่ะทุกคน อ่า เพราะนั้นถ้ารู้สึกว่ายังไม่รู้สึกถึงการรู้ความรู้สึกอยากแบ่งปันในวันนั้น ตอนนี้ครูผึ้งก็จะไม่ทำแล้วค่ะ เออ ก็มีอยู่แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอย่างอื่นเลยค่ะ อืม เพราะนั้นหลายคนก็เลยอาจจะไม่เห็นครูผึ้งในช่วงนี้ แต่ไม่ได้เป็นอะไรนะจ๊ะ อือฮึ แล้วก็ถมค่ะ หาปากกาดำมาถมดีกว่า <laughs> บอกแล้วว่าเป็นคนขี้เกียจเห็นไหม เพราะนั้นน่ะ ต้องหา คนขี้เกียจมันดีอย่างหนึ่งรู้ป่ะ ต้องหาอะไรที่มาทุ่นแรงตัวเองค่ะ <laughs> เออ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของความขี้เกียจนะ เอาจริงๆ โอ้ มาส่งความรักส่งกำลังใจครูผึ้งคนเก่ง ขอบคุณค่ะพี่จินนี่ ขอบคุณนะคะ อย่างที่บอกเป็นคนขี้เกียจค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยความขี้เกียจนี้ล่ะค่ะ มันถึงต้องหาเครื่องทุ่นแรงค่ะทุกคน ไม่รู้นะว่าทุกคนเป็นแบบครูผึ้งไหมนะ ครูผึ้งอะเป็น รู้จักตัวเอง แล้วก็ไม่อายที่จะบอก <laughs> เออ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มาบอกอย่างนี้ด้วยเหรอ เออ บอกได้ค่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ อันเนี้ยมีคนมาถามว่าไม่ไลฟ์หรอคะ เออ วันนี้คิดว่าถ้ากดครั้งที่สี่ไม่ผ่านแล้วนะ จะไม่มาแล้วนะ สวยมากขอบคุณค่ะ เพราะว่ากดไลฟ์เนี่ยหลายรอบแล้วค่ะ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงทุ่มยี่สิบทุ่ม คิดว่าครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะกด go live แล้ว ถ้ามันยังไม่ได้อีกไม่ไลฟ์แล้วนะ <laughs> แบบนั้นเลยจริงๆนะอะ แล้วก็เลยโอเค มาแล้ว มันขึ้นแล้วอะไรแบบนั้นค่ะ พอเราเริ่ม เริ่มวาดมาหลายๆวงอะค่ะ พอเราผ่านมาหลายๆวงลองสังเกตดูสิว่าใจเราสงบมากขึ้นความคิดเราน้อยลง สังเกตเห็นตรงพวกนี้ไหมคะว่าความคิดตอนนี้น้อยลงไหมหรือยังคงฟุ้งซ่านอยู่ นี่เป็นจุดหนึ่งนะในการสังเกตตัวเองค่ะ นี่พี่จินนี่ไม่ได้อยู่ต่างประเทศเหรอคะ อืม ใครวาดตามไม่ทันนะคะ กลับมาดูใหม่ดูย้อนได้เลยนะคะทุกคน แต่ละคนมีความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะ ครูเพิ่งแค่มาแบ่งปันแล้วก็เหมือนการบันทึกสภาวะของตัวเองเอาไว้ในไลฟ์นี้แหละ เวลากลับมาฟังอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งกลับมาฟัง เฮ้ย วันนั้นพูดแบบนี้ด้วยเหรอ เออ มีนะ มีนะ บางครั้งก็รู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้เราวาดมาได้ยังไงอะ เหมือน เหมือนที่เพิ่งตัดต่อใหม่เมื่อวันไหนอะ เมื่อวานหรือวันไหนสักวันหนึ่งอะค่ะ เฮ้ย เรามีวาดแบบนี้ไว้ด้วยเหรอวะ เออ พอมาเห็นภาพสุดท้ายอะจำไม่ได้ค่ะว่าวาดแบบนี้ด้วยค่ะ เพราะนั้นนี่เลยเป็นข้อดีของการไลฟ์ที่แบบเก็บเอาไว้ดู อืม แต่ก็ไม่ได้ห่วงนะ ให้ทุกคนดูด้วย เออ จะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้ครูเพิ่งวาดมาแบบนี้นะ แต่ครูเพิ่งก็มีสอนนะ สอนวาดแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สอนสังเกตด้วย อืม ใน Mandala of Mind นะคะ ทุกๆลายเส้นจะพาเราไปรู้จักตัวเอง หรือว่าวันที่ยี่สิบมั้งก็จะมี Mandala Dotting Mandala Dotting เนี่ยครูพึ่งแบบ ฝึก ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญ Mandala Dotting จริงๆค่ะ เพราะว่ามันทำให้ครูพึ่งหยุดเป็นจริงๆนะ หยุดเป็นจากการ Dotting แล้วหลงไหลในการทำ Dotting มากๆค่ะ เวลาเราทำอะไรแล้วมันไปอยู่ในเนื้อหนัง เนื้อหนังของเราอะอยู่ในตัวเราเลยอะค่ะ นั่นแหละมันคือความเชี่ยวชาญแล้วค่ะ มันเป็น mastery เลย ลองสังเกตนะ ตอนนี้เราเชี่ยวชาญอะไรอยู่ เรากำลังฝึกฝนแล้วเรารู้ว่า เฮ้ย อันนี้แหละ ใช่ฉันเลย มันคือฉันเลยอะ เออ มีไหม นี่กำลังจะเสร็จแล้วนะเนี่ย เย้ เสร็จแล้วค่ะวันนี้ เห็นไหม ง่ายดายค่ะ ง่ายดาย วันนี้อยู่กับสีดำ วันนี้วันที่แปดแล้วเนอะ เร็วเนอะ ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วนะ เออ ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วค่ะว่ากี่โมงค่ะ ไม่รู้ว่ากี่โมง จบไป ลบ ลบโครงสร้างล่องหนที่เราสร้างค่ะเป็นอ่าด้วยดินสอไว้เนาะเราลบออกปุ๊บอะค่ะเราก็จะไม่เห็นโครงสร้างล่องหนเพราะมันเป็นโครงสร้างล่องหนเนาะมันก็เลยไม่เห็นแต่มันเป็นที่เกาะใจค่ะมันเหมือนกันครูเพิ่งพูดมาหลายรอบมากเลยเนาะมันเหมือนกับชีวิตเราแหละเราก็มีราวเกาะแต่บางครั้งเราก็ไม่เห็นมันหรอกว่าเรามีราวเกาะนี้อยู่มันอาจจะเป็นประสบการณ์เป็นความเชื่อเป็นศรัทธาในตัวเรานั่นแหละมันคือราวเกาะของเราค่ะเราถึงต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะทุกคน อ่ะเสร็จแล้ว โอ้มีเสียงนาฬิกาปลุกแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะมาแผ่ความรักกันดีกว่าค่ะ จินยันค่ะพี่ก็เรียน Mandala dotting กับครูพึ่งค่ะครูสอนง่ายผลงานออกมาสวยกำลังใจเวลาไปเรียนอีกขอบคุณนะคะพี่จินนี่มาค่ะมาแผ่ความรักกันดีกว่าหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะมันคือภาพสะท้อนเนาะที่ครูพึ่งพูดเสมอว่า Mandala มันคือภาพสะท้อนจากรูปธรรมจากนามธรรมในใจเราออกมาเป็นรูปธรรมมันเป็นช่วงเวลาขณะนั้นๆค่ะเพราะนั้นนี่คือภาพที่เกิดขึ้นณขณะนี้เวลานี้เนาะเพราะนั้นปกติครูพึ่งก็จะลงเวลาไว้เพื่อให้เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นเวลานี้นะ วันนี้เรามาแผ่ความรักแผ่ความสุขออกจากจุดกึ่งกลางแล้วแผ่ขยายออกไปด้วยกันนะคะทุกคนน้อมจิตน้อมใจค่ะ เข้าสู่แกนกลางของตัวเราเหมือนแกนกลางของจุดกึ่งกลางของภาพ Mandala แล้วค่อยๆขยายความรักออกไปนะคะ ขยายความรักออกไปขยายออกไปขยายออกไป ให้แผ่ความรักนี้ไปกับสายฝนที่กำลังตกพรำๆไปตกที่ใดก็มีความสุขเป็นความรักต้นรักกำลังเติบโตสวยงามอยู่ภายในจิตใจของเรา และแผ่ออกไปให้ขยายออกไปขยายออกไป แล้วไหลกลับเข้ามาสู่ตัวเราเป็นความรักเป็นความสุขอุดมสมบูรณ์อยู่ภายในตัวเรานะคะ กลับมาอยู่ที่นี่กลับมาอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้มาค่ะ โอเค นี่วันนี้หวังว่าหวังว่าหวังว่าอ่ะได้ภาพ Mandala กลับไปคือภาพนี้นี่อย่างนี้เลยได้ภาพนี้กลับไปนะคะทุกคน ก็ลองมาวาดตามดูค่ะใครที่เข้ามาทีหลังมาดูย้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อยๆวาดและสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไปนะคะว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากทุกๆลายเส้นที่เราได้ลงมือทำจริงๆค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่จินนี่นะคะที่มาให้กำลังใจมาส่งกำลังใจให้พึ่งค่ะขอบคุณมากๆเลยขอให้ทุกคนมีความสุขและหลับฝันดีในค่ำคืนนี้นะคะสวัสดีค่ะ